สวัสดีครับ มื้อนี้ นักล่าเห็ดจะพามา ดู วิถี ชาวบ้านนะครับ ในการปลูกผัก นะครับ ถึงผักหนอกผักกระแยงนะครับ ตามสโลแกน ที่เพิ่นเว้าไว้นะครับ ผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านนะครับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เขามาถ่ายเบิ่งวิธี เพิ่นสิเอาไปปลูกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ เพิ่นใส่ฝุ่นอิหยังแหน่เพิ่นคืองามแท้ นี่ครับนี่ แปลงนี้เพิ่นเตรียมดินไว้นะครับ นี่จะปลูกนะครับ อันนี้ก็คือแม่นะครับ ผู้ที่เรา เป็นเจ้าของสวนนี่แม่หวัดดีนะครับ
เออหวัดดี
โอ้ยแม่ เฮ็ดหยังเอาหญ้าบ่
<laughs> ว่าเสียแล้วล่ะแต่ว่ามันเสียบ่ทันแล้วมื้ออื่นก็แล้วดอกอีกหน่อ้ย
โอ แม่นอยู่เนาะแม่เนาะผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านเนาะ
ๆเออเออเออ
ตามสโลแกนของบ้านบางอย่างของเฮานะครับ นี่แหละครับ คุณแม่นะครับเพิ่นเป็นเจ้าของสวนนะครับ เพิ่นก็ปลูกนะครับ ผู้เฒ่าก็ปลูกได้นะครับคนน้อยก็ปลูกดีนะครับผักปลูกได้เบิดนะครับ ปลูกง่ายนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งพันธุ์มันนะครับ นี่แหละครับพันธุ์นี่ครับ เป็นเบี้ยได้ครับนี่ เป็นเบี้ยเลยนะครับนี่เต็มขึ้นเต็มนะครับ เพิ่นก็จะมาย้อนออกนะครับย้อนออกเป็นเป็นเงาเป็นเงาไปปักช่ำนะครับ เพิ่นจะย้อนออกเป็นเงาเป็นเงานะครับ นี่ครับนี่เพิ่นจะย้อนมาปลูกแบบนี้สินะครับ นี่ แบบนี้สินะครับนี่ นี่นี่นี่แบบแบบนี้สินะครับย้อนปลูกออกเป็นเงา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 นะครับ ปัตตานี้ มันใหญ่มันโตมันงามแล้ว มันก็จะออกมาแบบจังซี่นี่ครับนี่เห็นบอนี่จอดกันเบิดนะครับ นี่ครับนี่แม่เราก็เอาหญ้าอยู่นะครับ เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ตามสโลแกนครับผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านแม่ก็บ่ได้ปลูกผักกระแยงดอก แต่ก็ว่าปลูกได้อยู่แต่เพิ่นบ่ปลูกอยู่นี่นะครับ ส่วนมากเพิ่นจะไปปลูกอยู่หิมบึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแปลงข้างในนะครับเพิ่นลงแล้ว นี่นะครับ เพื่อนๆสมาชิกของผมนะครับ ตามสโลแกนนะครับ ผักหนอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้านนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่นะครับนี่ที่เอาพันธุ์มันนะครับ มาปลูกเป็น เอาออกแต่ละเงาแต่ละเงามาปลูกนะครับ เอาออกแต่ละเงาแต่ละเงามาปลูกมันจะประมาณนี้ นี่ปลูกอีกงวดหนึ่งนะครับ เป็นงวดเป็นงวดไปนะครับ นี่ครับปลูกออกเป็นงวดเป็นงวดไป เดี๋ยวเราจะกลับไปถาม คุณแม่อีกว่าใส่เวลาจักเดือนนะครับ ในการเก็บเกี่ยวนะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ จะงามนะครับ นี่จะจอดกันนะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ งามทีเดียวนะครับ ผักหนอกรอเลี้ยง ชีวิตเกษตรกรนะครับชาวบ้านนะครับได้ เป็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกของเฮานะครับ ผมก็จะพาชมนะครับนี่ ครับนี่เป็นจะย้อนมาปลูกเป็นเงาเป็นเงานะครับนี่ มีเบิดกุอย่างนะครับ เนื้อที่นะครับอ่ะผมจะมาพามาเบิ่ง พันธุ์ที่เพิ่นเอาไว้ ผักหนอกนี่ต้องเพาะด้วยเมล็ดนะครับมันจะมีเมล็ดของมันเพิ่นจะเอาพันธุ์ไว้นะครับให้มันแก่มันแห้งมันเฉาตายนะครับนี่แหละครับนี่ ตัวนี้แหละครับนี่ เพิ่นจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นี่พี่น้อง เพื่อนๆเพิ่นจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับนี่แหละ เฮ็ดพันธุ์แล้วมันจะมีในเด้ผักหนอกมันจะมีในของมันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเมล็ดของมันนะครับนี่นี่นี่ครับนี่ นี่เห็นบ่นี่นี่นี่นะครับนี่ นี่มันจะมีเมล็ดของมันนะครับนี่ นะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับนี่ มันจะไม่มีเมล็ด มีเมล็ดของมันนะครับนี่ เพิ่นก็จะเอา พันธุ์มันเพิ่นก็มันแห้งเพิ่นก็มาเสียเอาคือกันนะครับมามาโฉกเอานะครับเอาจอบเอาเสียมมาโฉกเอา เพิ่นก็ไปฮอน ไปทำเอานะครับ เอาจะกลับไปหาแม่อีกเนาะครับเนาะ กลับไปถามเราว่ามันใช้เวลา จักเดือนในการเก็บเกี่ยวนะครับ ในการเก็บแล้วก็ส่งให้แม่ค้านะครับ เพราะว่า มันไกลตลาดนะครับ ปลูกหยังได้เบิดล่ะครับ นี่ละครับนี่ อีกนี่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ งามนะครับ งามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปถาม แม่นะครับว่าเราใช้เวลาจักเดือนในการปลูกนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของบ้านนอกคอกนานะครับวิถีหากินบ้านๆ ก็ได้เลี้ยงชีพบ่เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นก็ถือว่าดีไปนะครับเราบ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเพิ่น เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ กับบรรยากาศสวยงามทีเดียวนะครับ แม่ขอสัมภาษณ์เนี่ย เราปลูกนี่จักเดือนเราจะได้เก็บครับ
เดือนกว่าเดือนครึ่ง
ประมาณ
เดือนครึ่ง
สี่สิบห้าวันเนาะ
แมน
สี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อนี่เนาะห้าสิบวันนี่เนาะแม่เนาะ
เออ เออเออ
โอ้ประมาณนี้เฮา
แม
มีแม่ค้ามารับแม่นบ่แม่
มารับกลับบ้าน
โอ
มีมีค่ามารับกลับบ้านเลยบ่ได้ไปไส
้ โอ้
อืม
อันนี้ผมก็ลืมแนะนำไปนะ คุณยายชมนะครับ
เออ
คุณยายยายชมทวีสินนะครับเป็นเป็นเกษตรกรบ้านบางอย่างของเรานะครับเนาะแม่เราก็เฒ่าแล้ว
เออ
แต่เราก็เก่งแห้งนะครับ เก่งแห้งนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับ
เออ เออ
ผู้เฒ่าตามแบบผมเว้าล่ะผู้เฒ่าก็ปลูกได้เด็กน้อยก็ปลูกดีนะครับวัยรุ่นสร้างตัวเฮ็ดได้เบิดนะครับบางหนอกนี่นะครับ
เออ
มีให้เกือบทุกหลังคาเรือนนะครับของบ้านบางอย่างนะแม่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
อืม
ครับ
อืม
นะครับนี่ใส่เวลาประมาณ
เดี๋ยวนี้เออสี่สิบห้า
สี่สิบห้า สี่สิบห้าวันนะครับนี่แหละครับมันจะสวยงามนะครับนะครับผักหนอกเงินแสนผักแยงเงินล้านตามสโลแกนของบ้านบางอย่างของเรานะครับอ่ะแม่ผมกะจะกลับก่อนนะแม่เด้อ
เออ เอออ่า
อ้าวขอบคุณหลายครับที่ให้ข้อมูลสวัสดีครับสวัสดี
หวัดดีหวัดดีหวัดด
โอ้ยครับผมครับผม
ี